يا الله يا رحمن يا رحيم يا
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับ ขอการสนับสนุนนะครับของทีวียาตีมทีวีแห่งนี้นะครับ ด้วยสถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะครับก็เป็นหนึ่งนะครับในการ เผยแพร่คือความรู้กับพี่น้องนะครับเนาะเอาอย่าปล่อยให้จอทีวีนะครับต้อง นะครับเนาะอยากจะให้พี่น้องดูแลสถานีแห่งนี้ไปนานๆนะครับเพื่อ พี่น้องจะได้รับชมได้รับข่าวสารได้รับความรู้จากสถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะครับผมพี่น้องครับจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ งานสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลายๆท่านนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานนะครับผมได้เก็บบรรยากาศนะครับมาให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับเอาไปชมบรรยากาศ ในงานสานฝันสานสันตินะครับครั้งที่3นะครับ ไปชมบรรยากาศกันได้เลยครับผม
นะครับ เพื่อที่จะ ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับร่วมกันบริจาคแล้วก็ ร่วมกันขอดุอานะครับให้โครงการของเรานั้นนะครับได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี
ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นั้น เราภาคภูมิใจครับ ที่มีสถาบันเรียนรู้ อิสลามเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ และต้องขอขอบคุณอาจารย์ยะฟักครับที่ท่านนั้น ตั้งใจแล้วก็ อดทน แล้วก็ต่อสู้ พัฒนา องค์กรนี้ ให้เจริญก้าวหน้าและก็คิดว่าจะก้าวต่อไป แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อำนวยพรให้กับทุกท่านนั้นประสบผลสำเร็จ
สามารถพูดได้ว่าปัจจุบันด้วยผลผลิตของสถาบันเรียนรู้อิสลามเนี่ย ก็ได้สร้าง สังคมมุสลิมทั้งภาคองค์กรหรือภาคบุคคลเนี่ย ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เราคงไม่กล่าวถึง กลุ่มพี่น้องมุสลิมมัวลับคงไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมฟังดูบอกมีผู้มารับศาสนาอิสลามถึง300คน อันนั้นเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจ นะครับถึงแม้ปัจจุบัน อิสลามและมุสลิมนั้น มีได้รับผลกระทบจาก การอ้างอิงหรือการไม่ผมไม่อยากใช้คำว่ากล่าวหาการเข้าใจผิด จากหลายๆภาคส่วนในสังคมโลกนะครับ แต่เรายังมีจำนวนของพี่น้องใหม่ที่เข้ามาทีนี้ผมก็ได้รับการติดตามข่าวสารจากต่างประเทศบ้างนะครับก็เห็นว่าในต่างประเทศก็มีปรากฏการณ์แบบเดียวกัน ก็คือมี จำนวนผู้เข้ารับอิสลาม เพิ่มขึ้นแน่นอนครับผู้ที่ออกจากอิสลามก็มีอันนั้นเราก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเป็นเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจอะไรนะครับแต่เรามีผู้ที่ reverse กลับมาสู่เส้นทางของอิสลาม มาสู่เส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีจำนวนที่มากจน เกินเส้นที่น่าจะเป็นเส้นปกติ เป็นความภาคภูมิใจ อันหนึ่งของสังคมมุสลิมเชียงใหม่ และในสังคมของชาวไทยมุสลิมเชื้อสายจีนยูนาน ว่าครูหนุ่มอาจารย์ยัฟฟัตเนี่ย ท่านได้ทุ่มเทเรื่องนี้ อย่าง ในเส้นทางและอย่างถูกต้องและตรงเป้าหมายนะครับ
เป็นมูลนิธิที่ ผมเนียดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วถือว่าเป็น พันธกิจหรือภารกิจของผมอันหนึ่งที่จะได้ช่วยกันสนับสนุน มูลนิธินี้เพื่อเป็น ศูนย์กลางแห่งการทำงานเพื่อเผยแพร่ศาสนาของอัลเลาะห์ นะครับ ซึ่งผลงานต่างๆก็เป็นที่ประจักษ์ซึ่งทำงาน ได้อย่าง น่าจะสมบูรณ์แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังคิดที่จะซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อที่จะได้ทำ เป็นที่วะกัฟไว้สำหรับเป็นสถานที่ ฮาฟิซอฮ์สำหรับ มุสลิมะที่จะท่องจำอัลกุรอานอีกซึ่งถือว่าเป็นการคิดที่ขยาย โครงการ ให้กว้างขวางไปตามลำดับที่มันจะเป็น เพราะฉะนั้นผมจึงมีความคิดว่า เราคงจะต้องได้ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนในกิจการต่างๆเหล่านี้
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราได้มาร่วมงานสถาบันอิสลามเชียงใหม่ค่ะ ดีใจที่มาร่วมงานแล้วก็มีมุสลิมัตอัตตะกวาเชียงใหม่แล้วก็ มีขามาเจอด้วยค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์ ดีใจที่ได้มาร่วมงานค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับรู้สึกโอ้ฮะมีความดีใจนะครับที่ว่า พวกเรามุสลิมเชียงใหม่มาช่วยกันเนี่ยฮะมาจากที่อื่นด้วยเราจะให้กับสถาบันเรียนรู้ที่เป็นแหล่งวิชาความรู้นะครับ แล้วก็เราก็คนเชียงใหม่คนหนึ่งที่เอา ขนมเนี่ยมาช่วยฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับอีกหลายๆร้านฮะหลาย 60-70 ร้านนะครับขอให้ อัลเลาะห์ตอบแทนทุกท่านและก็กิจการของสถาบันเรียนรู้อิสลามเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นอัลเลาะห์ตอบแทนทุกท่านด้วยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาช่วยงานสถาบันเจ้า วันนี้เอาข้าวหมกมะเขือเปรี้ยว มา ช่วย องค์การคุณหนุ่ม ขอให้ตอบแทนที่ให้ ทุกท่านที่มาเที่ยวงานนี้ด้วย
แทนของสมาคมมุสลิมสตรีมุสลิมล้านนานะคะ ก็รู้สึกยินดีและก็เต็มใจที่จะมาช่วยในงานของมูลนิธิสารสันติค่ะขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยให้กิจการเจริญรุ่งเรือง มีบารักัตทุกอย่างค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม
ก็ดีใจด้วยเนาะที่งานการจัดงานวันนี้ประสบความสำเร็จ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้จากมูลนิธิอาซิดิก ที่เชียงรายซึ่งก็ดูแลเด็กๆอยู่เหมือนกันทางนี้ก็ให้การศึกษากับเด็กๆก็เป็นสิ่งที่ดีควรที่จะส่งเสริมนะ ค่ะก็ขอให้งานประสบความสำเร็จได้รับบารักาตริสกีที่เพียงพอในการดำเนินการ
ครับก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับที่พี่น้องเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับ มาให้การสนับสนุนกับกลุ่มมุสลิมของเรานะครับที่เชียงใหม่ก็ขอรับตอบแทนทุกท่านนะครับก็ได้เห็นพี่น้องได้ให้การสนับสนุน มาจากไกลสุดก็น่าจะเป็นภาคใต้ก็มีนะครับก็รู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มากๆนะครับ ก็มีออกร้านกันเยอะนะครับของแปลกๆของ ที่ไม่ค่อยได้เห็นตามร้านทั่วๆไปนะครับก็มีมาหาในงานนี้ได้ครับผมก็ขอบคุณมากครับ
อัลฮัมดุลิลละห์โครงการของมูลนิธิสารสันติครั้งนี้ได้รับความรู้สึกที่ว่าปลื้มปิติยินดีอย่างมากมายเลยครับผมครับเนาะคนก็มาหลากหลายพื้นที่ครับมากันอย่างหนาแน่นคับคั่งเลยครับผมซึ่งทุกคนก็ตั้งเป้าหมายมาร่วมกันบริจาคในการจะสร้างอาคารเรียนและก็หอพักของสตรีของ นักเรียนที่นี่ครับผมครับ
แน่นอนว่าความรักความสามัคคีการร่วมมือร่วมใจนำไปสู่การสร้างเอกภาพอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของอิสลาม สถาบันเรียนรู้อิสลามเป็นองค์กรหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการทำงานศาสนาขับเคลื่อนการเรียนรู้ความเข้าใจในอิสลามเพื่อแก่ผู้ที่สนใจและมุสลิมใหม่เพิ่มเติมองค์ความรู้ให้กับมุสลิมเดิมซึ่งเป็นผลงานอันโดดเด่นที่ประจักษ์แก่สังคม วันนี้สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดงานเพื่อหารายได้ในการจัดซื้อที่ดินสร้างอาคารเรียนและหอพัก สำหรับนักเรียนศาสนาในโครงการฮะฟิซกุรอานทั้งชายหญิง อันจะนำมาซึ่งผู้รู้ที่เผยแพร่ศาสนาอิสลามในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบริจาคคือกับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ และมูลนิธิสารสันติ โดยการบริจาคครั้งนี้ถือเป็นซอดาเกาะยาริยะห์อันเป็นทานถาวรส่งผล อย่างต่อเนื่องจวบจนอาคิเราะห์อินชาอัลลอฮ์ ครับพี่น้องครับสถาบันเรียนรู้อิสลามนะครับ ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นสถาบันนะครับที่น่าส่งเสริมสนับสนุนแหมองค์กรหนึ่งนะครับ เนื่องจากการทำงานนะครับเราก็จะเห็นผู้คนนะครับเล่าขานกันนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมของสถาบันแห่งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการผลิตผลงานนะครับที่เข้าตาพี่น้องทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่หรือแม้ต่างประเทศนะครับเนาะอย่างใดแล้วนะครับ พี่น้องผมขอฝากสถาบันเรียนรู้อิสลามมูลนิธิสารสันตินะครับ ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องตัวครับ ครับพี่น้องครับจะ วันเด็กนะครับก็เป็นวันที่ จะต้องสร้างกำลังใจต้องสร้างแบบอย่างที่ดี กับเด็กๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับเราอยู่ในสังคมที่ มีการอยู่ร่วม ในความหลากหลายของ วิถีวัฒนธรรมศาสนานะครับโดยเฉพาะคนล้านนาเรานี่ครับค่อนข้างจะ มีความหลากหลายนะครับ ทั้ง ความเป็นอยู่ทั้งชาติพันธุ์นะครับ วันนี้ทางมัสยิดตะกวานะครับ จัด กิจกรรมของงานวันเด็กนะครับ ขึ้นโดยมีพี่น้องนะครับหลาย ๆ ศาสนานะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ อยากจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ในงาน วันเด็กของมัสยิดอันตะกวานะครับ โรงเรียนจิตภักดีนะครับ เชิญรับชมนะครับผม
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
เด็กถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสังคม เพราะดุจดังเมล็ดพันธุ์ที่จะนำไปเพาะปลูก เพื่อจะได้ขยายพันธุ์ให้ผลผลิตที่ดี ดังนั้นการให้ความสำคัญเอาใจใส่ต่อเด็ก จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อิสลามได้ให้ความสำคัญต่อเด็ก ก่อนที่เด็กจะเกิดเสียอีก ดังนั้น ภารกิจของผู้ใหญ่ ผู้ปกครองจะต้องบ่ละเลยในการเอาใจใส่เด็ก บ่ว่าจะจัดการเรื่องการศึกษาเฮียนฮู้หรือสมกับวัยของพวกเขา การอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่พวกเขาตั้งแต่เด็กๆ และปกป้องพวกเขาให้รอดพ้นจากแนวคิดมารยาทและพฤติกรรมที่บ่ดี วันนี้มัสยิดอันตะกวาร่วมโรงเรียนจิตภักดี และพี่น้องในชุมชนจัดกิจกรรมวันเด็ก โดยเชิญเด็กทุกคนมาแยกศาสนาชาติพันธุ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์และรับรู้ ในอิสลามผ่านกิจกรรมวันนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ และสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนจิตภักดีของเราเนี่ยก็ได้จัดงานวันเด็กนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยค่ะ จิตภักดีก็จัดมาอย่างนี้ตลอดนะคะ ซึ่งเป็นงานชุมชนเนาะ ที่มีหลากหลายศาสนานะคะมาร่วมกันพูดง่ายๆเลยว่าชุมชนของเราเนี่ยเดิมๆเนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการอยู่หลากหลายศาสนานะคะชุมชนพหุวัฒนธรรมเนาะทีนี้แล้วเนี่ยในงานวันเด็กนะคะก็จะเป็นที่รู้กันว่า แต่ละบ้านเนี่ยก็จะนำพาเด็กของตัวเองเนี่ยมาที่นี่ซึ่งเราไม่ได้แบ่งแยกว่าเอ้ยศาสนานี้ศาสนานี้ซึ่งทุกศาสนามารวมกันได้ค่ะแล้วก็มาร่วมสนุกกันก็อย่างที่ท่านเห็นก็จะมีของรางวัลนะคะจากองค์กรต่างๆนะคะซึ่งให้ความช่วยเหลือในการ ให้ของรางวัลเหล่านี้มานะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ทุกรางวัลนั้นมีค่าสำหรับเด็กๆในงานวันนี้เนี่ยก็จะมีการจับของรางวัลเนาะสำหรับที่องค์กรเขานำมาให้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอบจ.นะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรมุสลิมนะคะแล้วก็จากพี่น้องทั้งชาวมุสลิมนะคะแล้วก็ชาวไทยพุทธแล้วก็ศาสนาต่างๆเนี่ยเอามารวมกันณที่นี้นะคะณโรงเรียนจิตภักดีแล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมีการจับของรางวัลนะคะให้กับเด็กๆเนาะเด็กๆเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยได้สมุดเล่มหนึ่งเขาก็ดีใจนะคะทีนี้มาเนี่ยก็จะได้เจอกับสังคมเนาะ มาเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันซึ่ง บางครั้งเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องเริ่มเรียนมาตั้งแต่ในตอนวัยเยาว์นะคะทีนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ องค์กรมัสยิดอัตตักวาขอบคุณท่านอิหม่ามแล้วก็คณะกรรมการมัสยิดอัตตักวาและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ ร่วมกันจัดงานขึ้นในวันนี้นะคะและหวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยก็จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทุกคน เช่นเดียวกันนะคะ
ในขณะที่พี่น้องในชุมชนที่มาร่วม แจกจ่ายอาหารและพี่น้องที่มาร่วมงานต่างแสดงความรู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้
วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะเจ้า เฮาก็มาจัดการกิจกรรมเฮามาจัดการ กิจกรรมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว มีเต้าหู้ทอด ลูกชิ้นทอด มีโรตี มีน้ำสมุนไพร มีอาหารอีกเยอะแยะนะคะ เราไม่ได้กีดกันว่าเป็นศาสนาไอ้พุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอะไรนะคะ เรารวมกันหมด ถือว่าเป็นเด็ก เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ เนี่ยเรามาจัดเตรียมไว้หมดเลยนะคะ กลุ่มชมรมของเรามุสลิมะอันตักวา ช่วยกันขันและขันแข็ง เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นราคารเป็นผู้สนับสนุนนะคะ เนื้อป้าสวนีด้วย เนื้อของราคารด้วยนะคะยาซักกันรอคอยรอนค่ะ ขอรับตอบแทนให้ทุกท่านค่ะ อามีน
ดีใจขนาดที่ได้มาวันเด็กของตักวา ซึ่ง โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดตักวาเนี่ยมันจัดวันเด็ก คือเปิ้นเอาทุกศาสนานะคะพหุวัฒนธรรม เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าศาสนาเป็นจะไดแต่ละคนเป็นจะไดจะไดแต่ที่แล้วที่ยังก็คือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีดี บ่อยากจะให้เด็กในบัดเดียวเนี่ย บัดเดียวนี่มันมียาเสพติดเนี่ยอย่างเยอะเนาะเขาเอามาสอนมาสั่งกันตามหลักศาสนาว่าพุทธศีลห้าเนอะอิสลามอันนั้นเนอะคริสต์อันนี้เนอะเนาะก็ว่ากันไปตามพหุวัฒนธรรมที่เป็นสนับสนุนกันมามันมีการแตกแยกมันมีการอย่างเฮาอยู่กันแบบ มีความสุขอย่างปี้อย่างป้าล่านี่นะอยู่ช้างเผือกกับมาร่วมงานนี่มาทำโรตีนะคะทำโรตีมาช่วยกันเพื่อที่จะส่งเสริมเด็กให้เป็นเด็กดีในวันข้างหน้าเพราะปัจจุบันเนี่ย สิ่งแวดล้อมอย่างต่างๆบ่ค่อยดีอาจจะพาเด็กไปในทางที่บ่ดีแต่วันเด็กเขาก็มีโอกาสที่จะได้บอกคนอ่อนว่าอันนั้นบ่ดีเนอะอันนี้บ่ดีเนอะเฮาบ่ดีเนี่ยเพราะว่า มันบ่ถูกต้องตามหลักศาสนา คือฮักพ่อฮักแม่คือฮักเพื่อนฝูงฮักเอี่ยสอนไปทุกอย่างนั่นนะคะ
ดีใจค่ะที่จัดงานชอบด้วย อยากได้ของขวัญใหญ่ๆ รู้สึกว่างานนี้ใหญ่กว่าทุกปีค่ะ แล้วก็สวยด้วย อยากให้จัดทุกปีเลยค่ะ
งานวันเด็กของตักวามัสยิดโรงเรียนจิตภักดี ได้ทำจัดกิจกรรมนี้ทุกๆปีหมู่เขาจะมาช่วยกัน แล้วก็จะมีลูกโป่งมีการละเล่นมีอะไรอย่างหลาย ๆ อย่างในพื้นที่นี้มีของกินแจกฟรีแหมเยอะแยะเลยนะเจ้า ของกินเพียบเลยเจ้าของแจกฟรีทั้งนั้นเลยเจ้า
ดีใจค่ะที่มันมีงานวันเด็กเพราะว่าได้พาน้องพาหลานมาเที่ยววันเด็กเนี่ยค่ะโดยทุกๆปีก็จะพาน้องมากินอะไรกินเลี้ยงแล้วก็จับฉลากของขวัญอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องมุสลิมไม่ได้แตกต่างจากพี่น้องศาสนาพุทธเท่าไหร่เงี้ยค่ะก็มีความเป็นกันเองกินอาหารทั่วไปอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเขาเปิดโอกาสให้ คนหลายๆศาสนาสามารถเข้ามา ทำกิจกรรมแล้วก็เล่นสนุกด้วยกันกับเด็กๆค่ะวันเด็กอะค่ะ
ในสังคมที่มีความหลากหลาย สังคมที่มีความต่างทั้งศาสนาวิถีวัฒนธรรม การร่วมกิจกรรมได้เฮียนฮู้ได้อู้คุย สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะนำมาซึ่งความสุขสงบเกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นการให้ความสำคัญต่อเด็กไม่ใช่แค่วันเด็ก กิจกรรมความสนุกที่พวกเขาได้รับในวันเด็ก แต่คือสานต่ออีกหลายๆวัน คือเป็นลักษณะที่ต่อเนื่อง เพื่อเติบโตรับใช้ศาสนา รับใช้สังคม รับใช้ประเทศ และรับใช้ผู้คนทั่วโลก ชุม วัดรายงาน ครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นทุกปีนะครับ ที่โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดตะกวานะครับ เป็น สะท้อนให้เห็นการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เชิญเด็กทั้งชุมชนนะครับบอกว่าจะเป็นชาติพันธุ์หรือว่าศาสนาไหนนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เพื่อได้สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ ก๋านอยู่ร่วมกั๋นอย่างสันติสุขอยู่กั๋นอย่างใดนะครับเนาะเฮาบ่ได้แบ่งว่า
ข่าวสารความรู้ ข้อมูล ต่างๆนะครับ ทุกพื้นที่นะครับได้นำมาเสนอกับพี่น้อง
คนตรงนี้ศาสนาไหนคนตรงนี้ชาติพันธุ์ไหนนะครับ
ใน งานต่างๆนะครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาร่วมกิจกรรม
ไปก็เป็น
ในงานวันเด็กของมัสยิดอัตตักวาได้นะครับผมครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับจะพาพี่น้องนะครับ
ทุกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับผม ถ้าท่านที่ได้มีโอกาสไปร่วม
ไปเที่ยวบนดอยปุยแหมสักครั้งหนึ่งนะครับเราไปกินข้าวซอย
งานของสถาบันเรียนรู้อิสลาม ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็
ไปขึ้นดอยสุเทพนะครับ
มีบรรยากาศนะครับ
จะถึงเชียงใหม่แล้วนะครับมันก็จะต้อง
คือพี่น้องได้รับชมกัน
ให้มันครบสูตรนะครับ
ว่างานนี้นะครับก็
ไป ชมด้วยกันเลยครับไปแอวดอยปุยด้วยกันครับผม
มีบรรยากาศ เช่นไร
ครับสลามุอะลัยกุมครับวันนี้พาพี่น้องนะครับขึ้นมาแอวบนบ้านม้งดอยปุยนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าเยี่ยมเยียนนะครับ เพราะใกล้เมืองเชียงใหม่นะครับ หมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งดอยปุย ตั้งอยู่บนดอยปุยห่างจากพระตำหนัก 3 กิโลเมตร เป็นทางลาดยางตลอด หมู่บ้านม้งดอยปุย เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นอกจากจะเห็นสภาพความเป็นอยู่อย่างง่าย ๆ แล้วบริเวณรอบๆหมู่บ้าน ยังมีทิวทัศน์อันสวยงามยิ่ง และยังสามารถเห็นดอยอินทนนท์ที่อยู่เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจนแหมตัว ครับก่อนจะขึ้นไป เที่ยวบนอุทยานนะครับเราก็จะพาพี่น้องนะครับ มากินข้าวซอยลุงสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวซอยถือว่าเป็น signature ของบนดอยปุยก็ได้นะครับ พอข้าวซอยค่อนข้างจะรสชาติอร่อยนะครับข้าวซอยลุงสุรินทร์เจ้าเก่าเก่าแต๊ๆนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นร้านข้าวซอยที่อยู่กู้ บนดอยปุยนี่มานานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผู้คนก็ค่อนข้างจะมากมายนะครับ มีทั้งแกงไก่นะครับ แกงเนื้อนะครับ รสชาตินี้กลมกล่อมหอมนะครับ เส้นข้าวซอยก็เป็นเส้นข้าวซอยแห้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นข้าวซอยที่นุ่มนะครับ ผม ดูหน้าตาก็น่ากินนะครับ ผม หัวหอมผักกาดดองก็ถือว่าเป็นของกู้กันนะครับ กับข้าวซอยนะครับ ครับก็มาลองลุยกันนะครับเนาะ ข้าวซอยนี่ค่อนข้างจะ รสชาติกลมกล่อมนะครับ พี่น้องดูนะครับว่า ความนิ่มอร่อยนะครับ ทั้งเส้นข้าวซอยทั้งเนื้อวัวนะครับ ที่เอาได้รสสัมผัสมันค่อนข้างจะโอ้ บอกยากนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นข้าวซอยหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเข้ามากินแล้วก็ติดอกติดใจกันนะครับ เพราะถือว่าเป็นข้าวซอยในตำนานจริง ๆ นะครับ ผมก็อยากจะให้พี่น้องได้มาลิ้มลองกันนะครับสำหรับข้าวซอยดอยปุยนะครับลุงสุรินทร์เจ้าเก่าแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้าวซอยที่มันน่าพลาดนะครับ ถ้าขึ้นมาบนดอยแห่งนี้นะครับ ผม ก็เราก็จะเห็นคนมากินเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของร้านข้าวซอยนะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์เห็นดอยอินทนนท์นะครับเนาะนะครับ แวะมานะครับ มาดอยปุยแวะที่ร้านข้าวซอยลุงสุรินทร์เจ้าเก่านะครับ ผม บ้านม้งดอยปุยนะครับ ก็เป๋นแหมแหล่งท่องเที่ยวนึ่งนะครับ ซึ่งตี้นี่มีจาวบ้านมาขายของตี้ระลึกมากมายนะครับ มีเครื่องประดับ เสื้อผ้าอาภรณ์ ของฝากนะครับ มีชุดชาวเขานะครับ หื้อเช่าถ่ายภาพ คนตี้ชอบสมุนไพรก็มีหื้อเลือกซื้อเลือกชมกั๋นนะครับ หรือว่าจะเป๋นพวกของฝากนะครับ ก็สามารถจะซื้อไปฝากปี้น้องตังลุ่มได้นะครับผม อย่างหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย บ่ว่าจะเป๋นเส้นทางย้อนอดีตสู่วัฒนธรรมม้ง ครับ เริ่มต้นก็จะปาปี้น้องไปตี้พิพิธภัณฑ์นะครับ บ้านม้งดอยปุยนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็เก็บประวัติเรื่องราวนะครับ ข้าวของเครื่องใจ๊นะครับ ของปี้น้องเผ่าม้งนะครับ ประวัติต่างๆ นะครับ ก็มีหื้อปี้น้องได้เสพหาความฮู้กั๋นนะครับ ก็ภาชนะเครื่องใจ๊ต่างๆ นะครับ ตี้ปี้น้องชาวม้งใจ๊นะครับ เฮาก็จะได้ไปสัมผัสกับของจริงๆ ตวยนะครับเนาะ ลานกว้างนะครับ ตี้ไว้ประชุมไว้อู้คุยกั๋นนะครับเนาะ โผล่มาตี้สวนดอกไม้นะครับเนาะ สวนดอกไม้นี่ก็ถือว่าเป๋นตี้ซิกเนเจอร์นะครับ ตี้เฮาบ่สามารถตี้จะพลาดได้นะครับเนาะ เป๋นความงดงามอีกแห่งนึ่งนะครับ ตี้หาได้ใก้ๆ เมืองนะครับ ดูดอกไม้นะครับ ก็ดูสดใสงดงามนะครับเนาะ ดอกไม้นี่ครับ มีสุดปี๋สุดแล้งนะครับผม ก็จะเป๋นดอกไม้สวยๆ นะครับ หื้อปี้น้องได้ชมกั๋นนะครับ ความงามของดอกไม้นะครับ ก็คือความงามของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปตางบนดอยนะครับ ป๋ายดอยนะครับ เพื่อจะไปสัมผัสกับกาแฟนะครับเนาะ กับบ้านดอยปุยเชียงใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปนะครับ พี่น้องก็จะไปแวะตี้ร้านกาแฟร้านนึ่งนะครับ ร้านกาแฟดอยปุยนะครับ ซึ่งเป๋นร้านกาแฟตี้ค่อนข้างจะอยู่บนยอดดอยนะครับ ครับ ในร้านก็มีบริการทั้งกาแฟร้อน กาแฟเย็นนะครับ ครับ ก็เป๋นร้านกาแฟแห่งนึ่งนะครับ ตี้น่าหลงใหลนะครับ จากข้างบนนะครับ เฮาก็จะเห็นทั้งอาหารนะครับ ทั้งธรรมชาตินะครับ ร้านแห่งนี้นะครับ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกจนเหนื่อย
ครับ นี่ก็เป๋นทิวทัศน์ตี้มองจากร้านกาแฟนะครับ ตี้เฮานั่งดื่มกาแฟกั๋นอยู่นะครับเนาะ ก็อย่างใดแล้วนะครับ พี่น้อง ถ้าหากว่าถ้ามีโอกาสได้มาเชียงใหม่นะครับ ก็นึกถึงนะครับ บ้านม้งดอยปุยอีกสักแห่งหนึ่งนะครับ ไว้ในอ้อมใจ๋นะครับ เผื่อว่าพี่น้องจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตนะครับ ของพี่น้องพื้นถิ่นนะครับ พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ เป๋นสิ่งตี้ยากสัมผัสนะครับ ในชุมชนอื่นๆ นะครับ เป๋นธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตี้ใก้เมืองนะครับ เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ฝากบ้านม้งดอยปุยไว้ตวยนะครับผม ครับพี่น้องครับเชียงใหม่ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงอากาศที่กำลังเย็นสบายนะครับ มาหนาวมากนะครับ ก็มาเชียงใหม่นะครับก็ฝาก บนดอยปุยนะครับ ไว้เป็นที่แวะเยี่ยมเยียนครับไปชมบรรยากาศอากาศเย็นนะครับสัมผัสอากาศเย็นหนาวเย็นนะครับผมครับพี่น้องครับหลายเรื่องราวนะครับที่ได้ชมผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์มีสาระนะครับ ที่จะให้พี่น้องนะครับได้เก็บไปคิดเก็บไปพิจารณานะครับว่า หลายๆอย่างนะครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชนนะครับ เอาจะอยู่อย่างไรนะครับ จะให้มันมีความสุขนะครับ ผมก็อยากจะให้พี่น้องนะครับเนาะได้ช่วยกัน สร้างความเป็นมุสลิม สร้างความเป็นอิสลามนะครับ คือได้กระจรกระจายไปนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับชาวโลกต่างๆนะครับ พี่น้องต่างศาสนิกนะครับ จะได้เห็นว่าความเป็นมุสลิมเนี่ยก็คือ เป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์ตัวอย่างที่ จะ คือพี่น้องนะครับได้เห็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ก็ต้องขออำลาจากพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.